สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้อีน้อยสิพามากินไข่เจียวทูน่านะคะพี่น้องจ้า ไข่เจียวทูน่านะคะ มาพร้อมกับนี่เลยสาหร่ายเกาหลีนะคะ กรอบๆเลยพี่น้อง กรอบ ก็เริ่มเซากรอบแล้ว เอาออกมาข้างนอกเนาะ กับอันนี้เลยจ้ะพี่น้องจ้า ดูนี่ก็มี อันนี้เป็นบักอึอ่อนพี่น้องจ้าเนี่ย แซ่บแซ่บ มาจ้า มากินนำกันแล้วจ้าพี่น้องจ้า ใส่กับซอสมะเขือเทศนะพี่น้อง โรยไปเลย เห็นไหม ยั่วๆเด้อพี่น้องเด้อ อาหารเช้า อาหารเที่ยงนะคะ แล้วก็อาหารเย็น ใส่นำกันเลยพี่น้อง สามมื้อ โต๊ะเสริม <laughs> โต๊ะเสริมอีน้อย โอ้ย ยั่วๆเด้อพี่น้อง เฮ็ดยามใดก็บ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย ใส่กับปลาทูน่า ปลาทูน่ากระป๋องจ้า กับผัก บักอึอ่อน ลูกอัน หน่วยใหญ่กว่ากำปั้นอยู่จ้ะ มา มา โอ้ พี่น้องจ๋า หิว แต่แซ่บไปเด้ อร่อยมาก อย่าบอกใคร อยู่ทางบ้านเฮากินแกงเห็ดแตกตึมตึมนะพี่น้อง ข้อยก็กินทอดไข่นี่นะ อยู่เกาหลี <laughs> พี่น้องเอ้ย กินเผื่อแหน่เด้อพี่น้องจ๋า ผู้ใดได้เบิ่งคลิปอีน้อยก็กินเผื่อแหน่เด้อ เห็ดไข่ เห็ดไข่ เห็ดละโงก เหลืองเอิบเซิมอยู่ เห็ดละโงก แล้วก็อิหยังก่อ เห็ดเผาะแหม กัดโปะปะโปะปะอยู่ โอ้ย ตายตายตาย ข้อยน้ำลายแตกนำพี่น้องจ๋า มามามา เอาวะ ข่อยก็คิดว่าพวกเจ้าก็หิวนำกันกับข่อยคือกันล่ะ เออ ลองเบิ่ง ปวดยั่วๆ จ้า น่ะ น่ะ อื้อหือ กินกับผักต้ม
อร่อยจริงก็
แซ่บ โอ้ พี่น้องจ๋า คือสิบ่เบิด กินผักไปพร้อมมันแน่นๆ โอเคค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากกินคืออีน้อยก็ไปเฮ็ดเอา มีปลาทูน่านะคะ แล้วก็ไข่เจียวธรรมดานี่แหละ แต่ว่าเอาทูน่ากระป๋องไหมจ้ะ รินน้ำออกนะคะ รินน้ำมัน รินน้ำที่มันอยู่ในปลาทูน่าออก เสร็จแล้วก็เอาไปตีใส่ไข่พี่น้อง เอามาทอด โอ้โห แบบสุดยอดเลยค่ะพี่น้อง วันนี้เมนูไข่เจียวทูน่าเกาหลีจ้า พี่น้องจ้า บ๊ายบายจ้า